ตอนนี้กำลังจะไปวัดไทยครั้งแรก <laughs> แต่พี่เขาไปบ่อยแล้ว อุ้ยดูแต่งตัวสีสวยอ่ะ
แต่งตัวอย่างสวยไหนดูกระเป๋า
แต่ <laughs> กระเป๋าฉันกระเป๋าฟรีจ้า
ใช่พวกเราใช้ของถูกค่ะ
ใช่ ไม่ต้องสะพายกระเป๋าราคาแพงตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไป
ไปวัดพุทธาราม
เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลย
ตรงนู้นน่ะที่เห็นโบสถ์อะ
นี่ กำลังเดินทางไปอันนี้ถ่ายถนนก่อนแล้วตอนนี้
Yes.
ใช่ใช่โอ้ ตรงนี้เหรอวัด
เมื่อก่อนทางเข้ามันอยู่ตรงนู้นแต่เดี๋ยวนี้เขาให้มาจอดตรงนี้เพราะตรงนี้ทาง คนเยอะแต่ถ้าคนไม่น้อยคนวันปกติอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็เลย มีเทศกาล
อันนี้ที่จอดรถ
ใช่เทศกาลเขาให้มาจอดที่นี่แต่ถ้า วัน
โอ้ที่จอดรถใหญ่มากเลยแบบว่าเขาเช่าที่เหรอ
ปกติ ไม่ซื้อ
ซื้อหมดเลยเลยเหรอ
พวกเรานี่แหละซื้อให้พระประชาชนนี่แหละเขาซื้อให้พระนะถึงนู่นเลยนะ
โอ้โห ก็มีคนมาเยอะอยู่
มาเรื่อยๆอะไรนะ
ตอนนี้เราถึงที่จอดรถแล้ว
เราไม่ใช่มา
มาถึงแล้ว
อะไรนะอะไรนะอะไรนะไอ้นั่นน่ะเธออีตาแก่คนนั้นน่ะที่ถุยน้ำลายให้เขาไปดมน่ะ
อ๋อ
อะไรวะ
พระบิดา
นี่เราไม่ได้มาหาพระบิดานะนี่เรามาวัดนะ
ที่จอดรถกว้างมากอ่ะแบบจอดได้แบบ300คันมั้งเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปข้างในวัดนะ ไปกินข้าวฟรีฝรั่งบอกคนไทยว่าไปกินข้าวฟรีได้ อันนี้คนไทยเพิ่งมาครั้งแรกแต่ฝรั่งแบบดูชินมากอ่ะฝรั่งพูดไทยกูชัดอ่ะ เขาน่าจะฟังเราออกอ่ะจริงๆ
ขายของ อุ้ยมีขาย
อ๋อทำไมมันโล่งๆอ่ะ ทำไมที่มันโล่งๆอ่ะ
เขาเพิ่งไอ้นี่ไง
ก็เพิ่งมาตั้งเนาะ
ใช่ เขาก็เริ่มแล้ว
Onneksi mä menee isän kanssa
อันนี้วันแรกเหรอที่เขาเปิด
ที่ไหน
Talvella Thaimaaseen.
เยอะไปหาบ้านไปบ้านไปกบไปบ้าน
ตรงนี้มีซุ้มอะไร สอยดาวเหรอ สอยดาว2 ยูโร นั่นน่ะสิ อุ้ยข้างในแบบ เย็นร่มรื่นอยู่นะ คนก็ เยอะอยู่นะ ความรู้สึกตรงนี้เหมือนแบบอยู่เมืองไทยอะมีแต่คนไทยนะที่เนี้ย
เออ
จริง เพราะว่ามีคนที่อายุมากด้วยแล้วเขาก็เดินไปอย่างเงี้ยเหมือนแล้วก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนตอนนี้เราอยู่เมืองไทยจริงๆอะ
ค่ะ
เออ เราไม่ว่า ตรงนี้มีโรงทานด้วย โอ้ยกลิ่นหอมจังเลย
มาก
อ้าวหนูลูกชิ้น
เอาดิ
เอาเดี๋ยวพี่จะให้ดู นี่
ที่ลูกชิ้นไม่ต้อง
ว้าว
ขนาดนั้น
ดีดีดี
ไม่เอาลูกก็ไม่เอาโอเค อ่ะ
ดูพี่เจนนี่แม่ลูกชิ้นเหรอ เอาไหมลูกชิ้น
เขาไม่เอาลูกชิ้น
เอาไหม เอาครับ
ตักหนูตัก ข้างหลัง
เอานี่ก็ได้ อันนี้เยอะกว่าเอาไหม โอเคเอา
<laughs>
เอาเลยเอา
อันเยอะไม่เอาอ่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ ร้อนร้อน
อร่อยไหม
อร่อยไม่ต้องปรุงอะไรเลยแค่แบบว่าใส่
อืม อืม
น้ำปลาแล้วก็พริกนั่นเอง
ให้กี่คะแนน
ให้10เลย
ให้150
คะแนนเต็มเท่าไหร่ล่ะ
คะแนนเต็ม100ให้ 150
แต่ว่ามันไม่มีช้อนพลาสติกอะมันเป็นช้อนแบบนี้
เออ อืม
มันคือจริงๆแล้วมันต้องกินแล้วก็ทิ้งเลยอ่ะ
อืม
เผื่อมันมีลูกชิ้นแล้วก็มีเนื้อด้วยนะ
อืม อร่อย
ว่า
โอเค จบ
อืม
มี
แบบครกใหญ่มากอะ
เมื่อ ค่อยบอก
แม่น
บ่แม่
อืม
มาเอาถ่ายไหม เอาถ่ายอยู่ถ่ายไป จะไม่ทำ YouTube
ก็ อร่อยนะ
ที่เห็นขนมครกหกอ่ะ มันหกอยู่ตรงนั้นอ่ะ อยู่ตรงนู้นลูกตรงที่มีกาแฟ เดี๋ยวไปนั่นไปก่อนได้แม่พาไปดู
อืม
กินตรงนี้ก่อนไปเอาไม่ได้มันไกลมันอยู่นู่นไง นู่นตรงนู่นไง เดินแบบไปงั้นอ่ะ เดินแบบไป เอาไว้นี่แหละ ไอ้มักษา
เอาได้ของกันเหลือเนี่ย
จะมาเอาเอง
ยกฉลากกันนี้
หลังอ่ะหลัง <laughs> หลังจากที่กินส้มตำไปโคตรเผ็ดมากอ่ะร้องไห้อ่ะ แบบ เผ็ดมาก <laughs> ไปหาน้ำกินก่อนที่นี่โรงทานมี ส้มตำแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอร่อย ส้มตำก็อร่อยนะแต่โคตรเผ็ดอ่ะ เราได้ของกินอีกแล้วหลังจากที่เรากินเผ็ดมาเราได้เฉาก๊วยนมสด อืม อร่อย อร่อยมากอะแบบนมมันพอดีเลยอะ
ลง YouTube ไหม
ตรงนี้ก็มีอาหารให้ทานด้วย
กินดาบเด้อ
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
แกงพะแนงหรือว่าแกงอะไรแกงพะแนงกลิ่นเหมือนพะแนงไหม
อืมพะแนง เออพะแนงกับไตปลา พะแนงกับแกงเหลือง
พะแนงกับ
อืม
แต่แกง
อืมคนใต้
แกงมะเขือ ไม่กินไม่เป็น
แกงเหลืองแกงเหลือง
<laughs> อืม
อืม
รสชาติแบบบ้านเราแหละ
อะไร
แบบไทยๆอ่ะ
อ๋อ
เหมือนที่ไทยอ่ะ
เขามีข้าวเหนียว ไม่ อืมเขาก็มีที่แม่ให้เอานั่นไง
ใช่
ใช่ไม่ใช่ข้าวเหนียวเป็นข้าวต้มมัด
อืม
อืม
Se iso.
ไม่ใช่ ขนมปัง
Ah, joo.
คุณล่ะ
อืม มีลาบด้วยลาบมีตับด้วยเนี่ย
อืม
<laughs> ตับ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  ชิมชิมหน่อยได้ไหม
หืม
ใช่ข้าวเยอะมาก
จ้ะ
ใช่ค่ะ
กินก็อิ่ม
กินก็อิ่ม
พรุ่งนี้เป็นข้าวผัดพรุ่งนี้ทำเป็นข้าวผัด
อืม อืมเพราะว่ามันแฉะอยู่นะเนี่ย
เป็นข้าวเนี้ย ข้าวสีแดงอ่ะ น้ำคนละสาม
เออ อืม
นี่ไง
ลาบก็อร่อยนะ ตับกำลังแบบพอดีเลยเหมือนตับหวานเลยอะ
ชิมไหม ชิมไหม
<laughs>
เหรอ
เออ
อร่อยไหม ไม่ชอบแม่ว่าแล้วลูกพี่มันไม่ชอบกินไขมัน
เนาะ
หมูที่เป็นมัน
แต่มันอร่อยมากจ้า สิ่งที่เราได้จากการไปเมาส์มอยกับแม่ค้า หมดเวลาสนุกแล้วสิกลับบ้านดีกว่า วันนี้อิ่มมากได้กินของฟรีแล้วก็ได้ซื้อของกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือเลย เดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านก่อนนะทุกคน